ข้างหน้าเป็นโรงกลึง ฝั่งนี้ด้านซ้าย นะครับเป็น ที่ขายกาแฟนะครับ อู่ซ่อมรถนะครับช่างเอสนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังว่าช่างเอส เอาเวลาที่ว่างนะครับ ไปปลูกต้นไม้ทำสวนเกษตรหลังบ้านนะครับ พื้นที่หลังอู่นะครับก็มีการ ปลูกเกษตรแบบผสมผสานนะครับมี ต้นน้อยนานะครับมีหลายอย่างเดี๋ยว มาสอบถามพูดคุยกับ ช่างเอสนะครับอยู่ด้านนี้นะครับสวัสดีครับพี่เอสครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ฝรั่งกิมจูครับ
ฝรั่งกิมจูโอ้
โอ้ครับ สดๆจากต้นครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ ที่ทำตรงนี้เอาเวลา ส่วนไหนนะครับที่เวลา
ก็ ช่วงว่างครับว่างจากงานก็เดินมาหลังอู่นั้นก็ใกล้ๆบ้านครับ
<laughs> ปลูกนั่นปลูกนี่เนาะมีหลายอย่างเนาะ
ครับตรงนั้นตรงนี้ครับ ครับมีหลายอย่างครับ
ครับ
แต่เฉพาะฝรั่งก็ปีหนึ่งก็ขายได้5-6,000นะครับ10 กว่าต้นนะครับที่จดไว้ครับ
ครับ
ขนุนก็ขายได้ที่ผ่านมาก็2,000 กว่าบาทนะครับต้นหนึ่งครับ เกือบหมดเลยครับเหลือ2-3 ลูก
ขออนุญาต สอบถาม ก่อนที่พี่เอสได้มาทำอู่มาปลูกเกษตรผสมผสานเดิมเคยทำงานประจำหรือว่ามี
อ๋อ
งานอะไรทำที่ไหนครับ
แต่ก่อนอยู่ทำงานที่ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ทำงานโรงงานครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นช่าง เป็น maintenance อยู่นู่นครับ
อ๋อ
แล้วก็ รู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อแล้วครับก็ เลยลาออกมาอยู่บ้านครับ ก็
ครับ
มาเปิดอู่ครับ
แล้วคิดยังไงเรื่องทำเกษตรถึงได้อยากทำคิดว่า
ทำเกษตรคือ ทีแรกก็ทำเล่นไว้ผ่อนคลายครับ
ครับ
ผ่อนคลายหลังเลิกงานไว้ให้ลูกมีของกินจะได้ไม่ต้องซื้อเขาครับ
ครับ
ปลูกทุกอย่างทำไปทำมาก็กลายเป็นเยอะซะเนี่ย
<laughs>
ประมาณครับที่สวน
ที่สวนตอนนี้ก็เยอะมากแล้วเนาะ
ก็ นั่นแหละครับเยอะมากครับ
พื้นที่หลายไร่อยู่
ครับ
มาดูพื้นที่เล็กๆก่อนว่าพี่เอสได้ปลูกอะไรไปบ้างนะครับ
ที่ อันนี้ก็น้อยหน่าครับ
โอ้
แต่จะลูกใหญ่ๆ
น้อยนาช่วงนี้ทำไมมันออกลูกมันเป็นยังไง
อันนี้ทำนอกฤดูครับ
อ๋อนอกฤดู
ฤดูคือรูดใบออกให้หมดแล้วมันจะออกใบมาใหม่พร้อมดอกครับแล้วก็ติดลูกครับ
ครับ ครับ
แต่ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนตามฤดูกาลมันครับ
พื้นที่แค่แคบๆเองเนาะ
ครับผม
ครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านลันเต้
ครับผม
ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์มีทั้งฝรั่งมีทั้งทุเรียน
ทุเรียนปลูกเล่นๆครับ
นะครับอย่างละต้นสองต้น
ใช่ครับ
พื้นที่ประมาณงานหนึ่งเนาะ
ประมาณนั้นครับ
หลังบ้านหลังอู่นะครับนี่โอ้ทุเรียนสวยงามมากท่านผู้ชม ครับผม
ในตอนนี้กำลังสวยมากครับ
นี่มีกี่ต้นครับพี่แอด
ทุเรียนที่ปลูกไว้ตอนนี้สองต้นครับ
ครับโอ้สองต้นถ้ามัน
ครับ
ออกลูกออกผลก็ไม่ต้องไปซื้อตลาดเลยเนาะ
นั่นแหละครับ
<laughs>
ครับ
ได้ขายอีกต่างหากเนาะแต่ต้นมันใหญ่ นี่ครับ
อันนี้ก็ประมาณ8 เดือนนะครับต้นนี้ครับ
8 เดือน
ครับผม
นะครับ มีวิธีปลูกยังไงครับถึงให้
ก็
ส่วนมากเขาว่าปลูกไม่รอด
มัน นั่นแหละครับมันไม่มีสูตรอะไรก็ปลูกดูแลแค่นั้นเองครับใส่ปุ๋ยมั่งทางใบมั่ง
น้ำปกติ
ปะรดน้ำปกติครับ
ครับ
รดน้ำคือ
อย่างละต้นสองต้น
อย่างละต้นนะ
มังคุดก็สวยมากนะครับนี่
ก็ปลูกพร้อมกันกับทุเรียนครับ
ครับดู
แต่ก่อนตอนนี้จะเป็นฝรั่งครับอันนี้ก็ตัดฝรั่งออกตัดไข่ออกครับไข่
ครับ
มันรกครับ ก็ตัดออกแล้วก็ปลูก ทุเรียนแทนครับ
ไว้เพื่อบริโภคครอบครัวเนาะ
ไว้เพื่อกินครับไม่ได้เน้น
ครับ ขาย
เรือก็ขายครับ
ครับเหลือก็ขายแบ่งปัน
แบ่งปันครับ
นี่อู้ดู สวยมากเลยครับละมุด
ครับ
นี่ก็ขนุนกำลังออกลูกแล้วแต่ด้านนี้นะครับเก็บตั้งแต่ ปีแรกเลยบอกพี่แอด <laughs> ตอนนั้น
ครับ ครับผม
<laughs> ดีดูนะครับ <laughs> ลูกติดดินเลย
ดูติดดินเลยครับ
ติดดินเลยโอ
มันตก้จนต้นล้มครับ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้พันธุ์ทองประเสริฐครับ
ทองประเสริฐครับผมโอ้ดูละมุดละมุด
ละมุดครับละมุด
โอ้มีหลายอย่าง
ครับ
ตั้งแต่ทุเรียนขนุนน้อยนา
ละมุดฝรั่ง
ละมุดฝรั่ง
ครับ
มังคุด นะครับ
มันก็แก่แล้วครับ
แล้วก็อะไรนั่นมะกอกเขาเรียกมะกอกนี่เนาะ
มะกอก ฝรั่งครับนั้น
ครับ นี่ครับ
ลูกใหญ่ๆฉ่ำๆครับเนี่ย
อันนี้ ครับ
ลองกัดดูครับหวานฉ่ำครับ
ครับ โอ้ยกรอบดีมากเลยครับ
ครับกรอบ
อันนี้ละมุด เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
นี้
ไอ้ลูกใหญ่จัง
บอยพันธุ์มาเลยตอนซื้อมาครับ ครับลูกใหญ่ครับ
นี่ยังไม่โตสุดใช่ไหมเนี่ย
แต่ยังครับยังไม่โตครับครับหวานฉ่ำครับสมมตินะครับ ครับ
ปีที่แล้วได้ขายเยอะเนาะฝรั่ง
ครับขายทุกปีครับ ครับ กระท้อนครับ
กระท้อนมะนาวโอ้
มะนาวพ่อครับ
สวนเล็กๆแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม ปลูกได้หลายอย่างนะครับ
ครับ
ท่านใดที่มีสวนหลังบ้านก็ทดลองปลูกดูนะครับ เผื่อไว้ให้ลูกหลาน ได้กิน
อายุร้านกินครับไปกินเองครับที่เหลือก็ขายครับ
ครับ ที่เหลือได้ขายตลอดเลยเนาะ
ขายตลอดครับ
<laughs> ไม่ได้เฉพาะกินนะครับ
อันนี้
ฝรั่งขายตลอดเลย
ห่อไม่ทันครับ
ครับ
ฝนมันตกทุกวันที่ผ่านมา
งานหลักคือ
งานหลัก
ซ่อมอูเนาะอูซ่อมเนาะ
ที่อู่ครับครับอันนี้เป็นงาน
อดิเรก
เด็กงานเสริมครับ
งานเสริมครับ
ไปมางานเสริมจะได้ดีกว่างานหลัก
ครับ
เริ่มให้
โอ้นี่ อันนี้ก็มาไฟ
มาไฟครับดกมากปีที่แล้วครับ
มาไฟโอ้สวนเล็กๆแค่นี้เองนะครับปลูกได้หลายอย่างหลาย อย่างละ ต้นสองต้น
ใช่
นะครับ
คือมีเกือบทุกอย่างครับไม่จริง
นี่ก็ลิ้นจี่โอ้
อันนี้ก็
เกือบ10สายพันธุ์ผลไม้
ครับ
มะม่วง หลายอย่างเลยนะครับ
มะม่วงครับ
พาท่านผู้ชมได้ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เพื่อที่มีแรงบันดาลใจอยากจะปลูกเนาะ
ต้อง ครับไม่ต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆครับที่เล็กก็ปลูกได้ครับ
ปลูกได้เนาะ
ครับได้ครับ
ไม่จำเป็นต้องว่าที่กว้างที่ใหญ่ถึงจะทำได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นี่พี่แอดใช้น้ำอะไรที่เอามารด
อันนี้
ต้นไม้ครับ
ก็น้ำประปาของหมู่บ้านนะครับ
น้ำประปาหมู่บ้านเนาะเพราะว่ามันไม่เยอะเลยมันก็
ครับผม ครับ ครับ
รดได้เนาะ
ครับผมเขาไม่ได้ใส่คลอรีนใส่อะไรเยอะครับ
ครับ
น้ำแค่น้ำไอ้ ชลประทานน้ำธรรมดาเราเนี่ยแหละครับครับ
ครับ ไม่
ลดได้ครับค่าน้ำมันก็โอเคอยู่ครับ
ครับผม
ครับ เนี่ยครับถุงที่ห่อฟางครับเนี่ย
ถุงห่อฟางไว้ห่ออีกรอบเนาะ
เอาไว้ห่ออีกรอบครับ
ประหยัด <laughs> เป็นพื้นที่หลังอู่เล็กๆนะครับ
ประหยัดครับ ไปล้างข้างล่าง ครับผม
ขนาดพื้นที่ประมาณ1งานนะครับก็
ครับ
มีการปลูก ไม้ผลนะครับ
ครับ
ก็ได้ผลดีครับ <laughs> ได้ผลได้ขายได้กินนะครับก็
ครับ ได้ผลผลิตเกือบทุกต้นนะครับทุกอย่างนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่แอดนะครับที่
ครับ
พาเดินชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
ในอู่นะครับ เป็นงานหลัก นี่นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ใครคิดว่ามันเป็นเม็ดถั่วดำแล้ว